สวัสดีค่ะพบช่อง Nano Channel Naja แล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องนาโนได้เรียนเรื่อง หนูเป็นคนไทยนั่นเองนะคะ ชุดไทยของน้องนาโนสวยไหมนะคะ ถ้าสวยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Nano Channel Naja ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเป็นคนไทยเพื่อนๆต้องใส่ชุดไทยอย่างนี้นะคะ อย่างน้องนาโนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nano Channel Naja อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องนาโนได้เรียนเรื่อง หนูเป็นคนไทยนั่นเองนะคะ ชุดของน้องนาโนสวยไหมคะหลังจากที่ตะกี้นะคะเราใส่อีกชุดหนึ่งเป็นสีเหลืองนะคะ เราเปลี่ยนมาแล้วค่ะสวยไหมคะชุดนี้เป็นกระโปรงนะคะ และถ้าเพื่อนๆบอกว่าน้องนาโนสวยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่นะช่อง Nano Channel Naja นะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนไทยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่ชุดไทยอย่างน้องนาโนสวยๆไปส่งคลิปวิดีโอของคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ